ครับก็สวัสดีกลางกอไผ่นะครับ ตีผึ้งมิ้มครับ อยู่ในกอไผ่เลยนะครับ ให้พี่ชายผมขึ้นไปดูนะครับเหมือนจะอ่อนนะครับ หลังก็ใหญ่ด้วย ครับ จบแล้ว <laughs> แช็คกันหมด <laughs> ผมไม่ได้เอามาด้วย อยู่แถวบ้านครับ ของสองนะครับ อยู่ติดคลองเลย มีมิ้มอยู่หนึ่งรัง อยู่ในกอไผ่ ให้ดูซูมให้ดูครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นะครับ รังใหญ่พอจะได้เลย รู้แก่ป่ะน่ะแก่หรืออ่อนวะเลย
นี่น้ำมันไม่หมดน้ำแล้วอ่ะ
เอออ่อนเว้ย น่าจะมีน้ำแล้วแหละมีรังแล้ว เอามาดูเอามาดู รอรับชมนะครับ ว่าจะได้กินไหม น้ำผึ้งน่าจะขมครับมีดอกไม้น้ำน้ำผึ้งขมอยู่ครับ เป็นดอกเครือเถานะครับแถวบ้านผม ขมมากครับน้ำผึ้งถ้ากินดอกอันเนี้ยนะครับ ไม่เห็นรังครับไม่ชัดนะครับมีแต่หนามครับ กอไผ่หนามนะครับ นี่
น้ำมันน้อยกว่าอีก
มีน้อยเหรอ
เออ
มันจะอยู่ว่างเลย
ตัดแล้วล่ะ
โดนควันแล้วดิ มันอ่อนมันมีตัวอ่อนอะ
ผมสีอ่ะ
เนี่ยแหละน้ำยาดีเจ๋ว เรามารอรับชมกันด้านล่างนะครับ นี่กี่โมง นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขมปึ๊ดเลยครับน้ำผึ้ง น้ำมิ้มรังนี้นะครับ มีสีนะครับ
ดอกดอก
ผมแบบโอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูดอกนะครับที่มันไปกินกัน โอเคครับ หลังก็มีอยู่หน่อยนะครับ ห่อไว้หมดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันหลังต่อไปครับ ครับ นี่ครับ ตัวอ่อนกำลังกินเลยครับ เดี๋ยวไปให้คนที่บ้านนะครับ โอเคครับ สวยๆน้ำขมๆครับ
ต้นสองต้นใหญ่อยู่
ครับนี่ครับผมจะพามาดูดอกนะครับ ขมมากครับดอกนี้ ขมติดลิ้นเลยนะครับ ขมยิ่งกว่าดอกสะอึกนะครับ ลองชิมดูแล้วเมื่อกี้ นี่ครับมีมกำลังกินอยู่นะครับ ขมแบบโอ้โห ติดลิ้นเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ